ก็นี่องค์ที่ต้องเห็นกาตวงบินกลับมารังโปรตีหน้าวัดมีต้นยางต้นหนึ่งยางกาตำรัง องค์ที่สามมันเห็นไม้ดูหนึ่งปักอยู่กลางน้ำหมดกันสองตัวตัวหนึ่งไต่ขึ้นตัวหนึ่งไต่ลง แต่องค์ที่สี่เดินจากวัดถึงบ้านเปียบไม่เห็นไรปึ๊ด แต่แกตำรวจได้ทวดเลยทวดสามองค์เลย <coughs> ทวดปรีสามองค์เอาว่าวัดขึ้นแล้วก่อนเพื่อน มูตกวิ่งน้ำจ้า องค์ที่ต้องกระรับกามารัง องค์ที่สามมาหมดตัวหนึ่งไตขึ้นหมดตัวหนึ่งไตลง องค์ที่ที่ว่าเปรียกุศลากุศลาเหยียดแม่มึงเลย <coughs> สมัยนั้นไม่มีกุศลาที่แล้วกระทวดสามองค์ให้เวียนกันอยู่ หมูตอกวิ่งน้ำใจกามารังหมดตัวหนึ่งไตขึ้นหมดตัวหนึ่งไตลงหมูตอกวิ่งน้ำจ้ากามารังหมดตัวหนึ่งไตขึ้นหมดตัวหนึ่งไตลง เลยไม่ชั่วกันตายโอ่งออกกระจ้าโมงนี่ <coughs> กระทวดเวียงกันอยู่วันแต่ว่าบุญองค์หนึ่งแก อีได้ทวดกัน บังเอิญเมียเจ้าเรือนพอลบเนี่ยพระกินเสร็จแล้วก็ออกมานั่งกวางพระ แล้วก็นี่แกมานั่งพิษป้าก็จะดัน กูนึกแล้ว วันนี้ท่านเหยียดแม่นี่ต้องไปลงตรงนั้น ก็นี่แกเห็นไม่ได้เปล่างั้นแต่งานแกนุ่มนี่ เจ้าอาวาสองค์แกนู่นแกเล่หลอดแหวนมาเห็นเนาะ เพราะแกหลอดแหวนนี่แกรวดทันทีไอ้ยา ฮิสิกา ตอนนี้องค์ที่ไม่เห็นเลยที่แกตามมาไหน ล่ะ ตานชีว่านู่นล่ะ <coughs> พอแกเห็นแกรวดนัดไอ้ยา ปาจักปาจา ไอ้ก็ทวดต่อเลยมูตอกวิ่งน้ำจ้ากามารังหมดตัวหนึ่งใจขึ้นหมดตัวหนึ่งใจลงไอ้ยาเฮียจิกาไหนละนูละไอ้ยาปาจักปาจามูตอกวิ่งน้ำจ้ากามารังหมดตัวหนึ่งใจขึ้นหมดตัวหนึ่งใจลงไอ้ยาเฮียจิกาพอแล้วพระพอแล้ว พระมาเหยียดแม่ได้มานั่งชั่วที่เจ้าเล่นอยู่ พอพระเลยก้อนพุทธกาล ปนี้ดีว่าในไก่กว้างยักษ์เลยเราชั่วตักเตียงว่าสองคนก็ได้ลองเลย เพื่อว่าไปถึงวัดไม่ปักหัดชวดอยู่แล้ว มึงว่าเตียงขึ้นตา ไอ้ยาเฮียจีกาใน ลานูลาไอ้ยาปาจักปาจามูตอกวิ่งน้ำจากามารังหมดตัวหนึ่งใจขึ้นหมดตัวหนึ่งใจลงไอ้ยากูไม่อ่านอย่างกู เราอย่างนี้ไม่อ่านจริงกูแต่ มึงชวนจะตีอ้าว ลาปนเข้ารอบแล้วกว้างซับคุณมันไว้ ปนเข้ารอบกว้างซับคุณมันไว้ไว้ที่ใจแนวทางกลางน้องนะ แล้วติดตามนี่น้อยกับมุกดา แล้วมุ่งไปวัดว่าที่ป่าไพร ตัดสินใจว่าบวชกายจนไหวชีวัด ยอมจีบกาดในป่าเขา นี่เจ้ายอมตัดใจ ยังไม่ถึงวัดว่าที่ป่าไพรจะปราใจเริ่มระว่างทางนี่ยาย อดทางนี่ยาย แต่บางหลังมันยังมี นิทานกล่าว แต่บางหลังยังมีการกล่าวท่านผู้เฒ่าเหล่าตะเลง โน่นละพอแจ้งคำ จากเนื้อเรื่องมุ่งไม่ก้อยทำใจจากน้ำจีแจงพอจริงจัง น่าเสียดายนิยายที่ล้มจมมาฉันป้อมบังตามามอตาจะวัง อุตส่าห์จำนำมาแจงและจริงจังและก้าวกลางสมเด็จยมบาล เปิดรายนั่งมาดู ก็รู้เรื่อง เปิดได้นั่งมาดูกันรู้เรื่องว่าบุญเรื่องธรรมะธรรมะกำสังหาร เราเองนี่ก็คือยมบาล วันนี้ได้เปิดบัญชีนั่งสุนัข <coughs> พบรายชื่อของสุนีน้อยเธอฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิด การฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิดที่จะเจตนาหรือไม่เจตนาจะต้องตกนรกตายเส้นใจตัดดังนั้น วันนี้เราจะไปจับตัวสุนีน้อยมาตกนรกตั้งเป็นในตรงกับการกระทำที่เลวร้ายของเธอ ละยมบาลป้านอกนี่นอกนรก <coughs> ตามป้อมดอกสุนีนะมาที่ดงนะ เมื่อวันนั้นนี่เจ้าพวกเราไปเจอหน้าดนตราเธอกับปาดพยัน โอ้กับปาดพยันละ มาประจันบันประจับปักประเจอยักษ์คนนามจะตามมา ดนตลาดป้าพยันนาแดงป่าบอกว่าถ้ามาต้องมาราจะไปได้ อาจารย์ใจผมตามครู มาตามเจ้า สวัสดีจ้าจนตราชภาพยันสวัสดีนะครู สวัสดีนะครู จะไปไหนเนี่ย ก็ตามแม่ครูมาสิครับครู อาจารย์บอกให้ ผมตามครูพาครูกลับคืนไปสู่โคนาประเทศ เมื่อไปถึงโคนาแล้วอาจารย์บอกว่าจะให้ครูแต่งงานกับผมนะครู ใช่อาจารย์บอกให้ครูแต่งงานกับผมนะครู ดนตราชและปาดพยัน ฉันบอกนายทั้งสองคนอย่างตรงไปตรงมาว่าเดี๋ยวนี้เด็ดพ่อท่านจบชีวิตไปแล้ว และพ่อตายด้วยมือฉัน พ่อตายด้วยพระขันเล่มนี้ นางตอแหล จริงๆจ้ะ นางเป็นใคร แม่นะมุกดาวันจ้ะลูก แม่เป็นแม่กับลูกเอ๋มเขา มันเลยอยากพอเป็นตาลายกันตายจะแล้ว แม่น้องสุนี่น้อยแกวัดพิตัวตู้ก็ไม่รู้ต่ำหรือแกตาย อะไรจนก็อยากจะมากว้างเป่ากับมั่งนี้ น้ำกำลังเจียว น้ำกำลังเจียวอยากจะเอากลองมากว้าง ป่ะ ก็ว่าอ้วไม่กินหญ้าอยากจะเอาเรือมากว้าง เลยมีเหยียบตองรูตัวเลย ฉันขอร้องดวงตราชและฝ่ายพยัน ใกล้กลับไปเถอะตอนนี้ฉันจะไปบวชค่ะพ่อฉันจบชีวิตไปแล้ว บวชได้ไงอะครูต้องแต่งงานนะผมอะ ฉันขอร้องไม่ต้อง ดีแล้วพี่ แม่ก็เห็นมารามันถึงแกก็สวยว่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้เชษฐามึงเอาแม่ครูกูเอาแม่ไอ้เหมได้แกก็สวย วิแทงก็จะกับเบอร์ต่อยปันปลากัน นี่พอเห็นปลาบวนในกูนุ่นปันกันแล้วไม่รู้ดูคือจอดนื้อหม้อ คนกันตาพี่ตายมันได้ไปแล้ว ฉันขอร้องอย่าฉันสร้างบาปหนาอีกเลยนะ ฉันมันบาปเต็มทีแล้ว ฉันฆ่าผู้วัดผู้กำเนิดไม่รู้จะตกนรกกี่ร้อยกันพันชาติ ทำไมต้องให้ฆ่าแกสองคนอีกไม่เกี่ยวครู <coughs> ครูต้องไปกับผม เราจะจับครูไปแต่งงาน ทุนีน้อย เรานี่คือยมบาบาลเดินทางมาจากนรกจะตัดตัวทุนีน้อยไปตกนรกตั้งเป็นในท่านาที่ทุนีน้อยข้าผอผู้ให้กำเนิด เด็ดแม่ไปคะ ไปที่ลูกหวาดระแวงทุกวันคืน มันถึงมาแล้วโอ้ย นี่น้อยก็เด็ดแม่เอ้ย เสด็จแม่เพคะ ลูกคาดคะเนไว้ไม่มีผิด ไปที่ลูกหวาดระแวงอยู่ทุกวันทุกคืนตอนนี้มันถึงมาแล้วจะลูก ได้เรื่องทีนี้ไอ้ยาวมันยมประบาล ไอ้ยาวอยากเพื่อนโอ้เลยมันอยากไอ้รันหนึ่ง แม่คะลูก ท่านยมบาลคะ เจ้าจะไปตกนรกฉันก็ไม่ว่าหรอกค่ะแต่ฉันขอทำศึกให้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้อีทำบาปไร้หน้านางไปไปนรกไป ได้เรื่องแล้วทีนี้กว่าป้าเล่งไม่มีตันได้เล่งเลยแต่ว่ายาวันตะคำกูตายโอ้ง ทีนี้มาสุนีน้อยยมบาลเอาไปแล้วก็จะเอาตัวแม่มุกดา ไปเป็นเมียเราสองคนใช่ เอาไว้ตั้งแก่นั่นแหละ ฉันอายุรุ่นราวคราวแม่เถอะนะ ไม่สำคัญ ไอ้เอ็มมาเคยแย่งคนรักของข้า เจ้ายังไงอะเท่ง คือบันเดอยาก แม่มุกดานแก่ๆแล้วตึนอย่ายุ่ง